โอ้พ่อสวดทรงนี้ชาวสวนแท้ๆเลยเนี่ย
2 ปีกว่าแล้วเราก็ตั้งใจว่าจะทำสวนเนี่ยให้เป็นอินทรีย์ organic เจริญเติบโตได้แบบไม่ต้องพึ่งสารเคมี วันนี้เดี๋ยวเราไปด้วยกันไปโรยปุ๋ยด้วยกันค่อยๆคุยกันไปถึงเรื่องความเป็นอินทรีย์
อ่า
organic ที่เราตั้งใจ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยก็แขนสั้นขาสั้นมาตลอดแต่อันนึงที่เขาขอไว้ แม่ทำอะไรเนี่ย
Daddy จะไปไหนอ่ะ
Daddy ไปให้อาหารต้นไม้ลูก
พ่อ โอ้โหเดี๋ยวนี้ทรงพ่อดูเหมือนชาวสวนเต็มตัวเลยนะ
ครับ อ้าวก็อยู่
ตื่นเช้ามาอ่านหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ย
เราก็ต้องมีติดตามข่าวสารบ้างเรามาปลูกทุเรียนเนี่ยเราก็ต้องกะว่าตลาดในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
เอาเหรอ
ว่าเราควรจะปลูกทุเรียนอย่างเดียวเลยไหมหรือว่าควรจะมีแบบว่าพวกผลไม้อื่นๆด้วยอะไรเงี้ยอย่างสวนนี้ที่เราอยู่เนี่ยที่ชนะ2 ปีกว่าแล้วเราก็ตั้งใจว่าจะทำสวนเนี่ยให้เป็นอินทรีย์ organic แล้วปรากฏว่าอาทิตย์ที่แล้วคุณยายโทรไปบอกว่ามันมีต้นที่เริ่มใบเหลืองอะไรเงี้ยเหมือนน้ำไม่พอ สารอาหารไม่พอก็เลยเหมือนต้องมาเริ่มศึกษาเรื่องของอาหารต้นไม้หรือพูดง่ายปุ๋ยนั่นเอง
อืม อืม
ว่ามีปุ๋ยอะไรไหมที่สามารถรักษาเขาได้ด้วยให้การเจริญเติบโตกับเขาได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คราวนี้ก็ไปเจอปุ๋ยอินทรีย์ organic มาโรยที่ต้นที่เหลืองที่ใบเหลืองใช่ไหม
ฮะอืม
นี่ผ่านไปสัปดาห์หนึ่ง
อืม
ใบกลับมาเขียวแต่ก็ถึงรอบแล้ว
เออ
ก็คือช่วงนี้คือ7 วัน
เออ
โรยแต่เอางี้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปด้วยกันไปโรยปุ๋ยด้วยกันเรามาอัปเดตสวนชนะกันดีกว่า
อ่า คือ เรื่องเนี้ยอย่าไปหืออย่าไปอือ
อย่าไปหืออย่าไปอือ
ให้เมียเขาจัดการ
ใช่ คือตั้งแต่ทำมาเนี่ยก็แขนสั้นขาสั้นมาตลอดแต่อันนึงที่เขาขอไว้ใส่หมวกปิดหน้าด้วยนะเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้หนังหน้า
หาเงิน
<laughs> นะ แม่ทำอะไรเนี่ย คืองงไปหมดแล้ว
เดี๋ยวอ๋ออันนี้มันยังนี่อยู่
เดี๋ยวแม่มันไม่ประสบความสำเร็จสักทีเลยเนี่ย
โอ้
Daddy ครับ
ครับลูกโอ้
Daddy จะไปไหนอ่ะ
Daddy ไปให้อาหารต้นไม้ลูกไปป้อนอาหารให้ต้นไม้ครับโอ้เข้าแล้วขอบคุณมากครับคุณแดงครับ อันนั้นก็ญาติ
จะไปไหนเขาจะไปไหนกัน
อันนั้นเขาไปตัดทุเรียนกันมา
แม่เรียกกันทำไมอ่ะ
ลุงมานี่ก่อน
นี่ไงพ่อเอาไงดี
ฮะก็ต้องไปอ่ะแม่เรียก
อ่ะเออเออ
ลุงที่ลุงอยากรู้ว่าชะนีกับหมอนทองต่างกันไงอ่ะ อันนี้คือชะนี
เดี๋ยว
ได้
ทุเรียนหรือคนเอาดีๆที่พ่อถืออยู่คือ
เอาออกมาลูกนึง
หมอนทอง
ด้านลุงศิลป์คือ
ชะนี
ชะนีลุงศิลป์สวัสดีครับ
ครับครับครับ
นี่จังลอย
นี่
ตูดแหลม ตูดคล้ายๆเหมือนลูกมะม่วงอ่ะ
ใช่ป่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกลูก
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ส่วนชะนีตูดจะกลม
ตูดจะบุ๋มเข้าไป
บุ๋ม
แล้วคันนี้กำลังจะไปไหนกันเนี่ยครับ
ไปขายทุเรียน
อ๋อ
ขายทุเรียนลองกองกล้วย
อ๋อนี่น้องหมอเนี่ยฮอตสุดแล้ว
คนนี้อันนี้หม่อมนะคะ อันนี้สวยถึกบึกบึน
ยกของหนัก
ยกของหนัก
อ่ะไปแยกแยก
ไปไปไป
ไปกับพี่ไหมน้อง
ก็
ครับผม
ให้คนงานเขาตัดหญ้าซะสวยงาม
ใช่แล้ว
อย่าง การประกอบฉาก
ถูกต้องแต่เราก็จะหมกหญ้าไว้คือเราก็ไม่ได้ขนไปทิ้งอะไรนะเพราะสุดท้ายแล้วหญ้าเนี่ยก็กลายเป็นอาหารของดินอันนี้ต้นประมาณ2 ปีครึ่งครับ
พ่อลองเอาตัวเข้าไปทาบดิเราเพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นส่วนสูง
ใช่ ลงกันตั้งแต่แค่นี้ต้นแค่นี้ เรามาดูต้นที่ป่วยๆเลยดีกว่าเหลืองไหม
อ๋อใช่
เหลืองไหมแล้วใบก็จะมีสุขภาพที่ไม่ดีมีจุดๆๆก็คือเป็นพวกเหมือนแบบโดนหนอนโดนเพี้ยโดนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแถวนี้ก็คือเริ่ม เหลืองแต่ว่าพอเริ่มใส่ ปุ๋ยแค่เริ่มกลับมาเขียวแล้วใบเริ่มเต็มก็เราก็มาลองปุ๊บพอเห็นผลปั๊บคราวนี้ก็ตัดสินใจเลยว่าลงได้ทั้งสวนผมว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยคนก็เริ่มมาใส่ใจคุณภาพมากขึ้น
อืม
หาของที่เป็น 100% natural ใช่ไหมหรือ organic เลย
อืม
เราก็มารู้อีกว่าถ้าเป็น organic เนี่ยเราก็ยังสามารถส่งออกไปให้อย่างประเทศที่เป็นพี่น้องชาวมุสลิม
อืม
ที่ตามมาตรฐานฮาลาลของเขา
อ๋
นะครับซึ่ง
อก็ใช่นะ
อันนี้มันก็เท่ากับเปิดอีก window หนึ่งเหมือนกัน
เออเออ เออใช่
ที่เราก็มองเอาไว้ไปเอาปุ๋ยกันดีกว่าพี่เล่
แต่พ่อทำคนเดียวนะลุงไม่ช่วยนะ
ได้ก็ถ่ายไป
<laughs> อ้าวแม่มาตามพ่อ
ใช่คิดถึง
ลุงสารภาพก่อนเมื่อกี้พ่อเขาเพิ่งถอดหมวก
ครับ
ถ่ายรูปภาพนิ่งไม่เป็นไรนะอย่าโกรธกันนะ
โอเค
กลับฟอร์มเดิม
กลับไปแม่มาเช็ค
แม่มาเช็ค
เลย
พ่อปุ๋ยกองเต็มเลยอ่ะพ่อ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่ลองผิดลองถูกมาเยอะใช่ไหมแต่ก็โชคดีที่เรามีผู้ใหญ่ที่คอยแนะนำทั้งญาติพี่น้องอาจารย์ต่างๆที่แวะเวียนกันเข้ามาที่สวนที่มาให้คำแนะนำพอได้คำแนะนำมาจากหลายๆท่านแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเลือกตัวนี้ ปุ๋ยเลยปุ๋ยอินทรีย์ organic สูตรสยามธุรกิจปุ๋ยของเขาเนี่ยมีธาตุอาหารหลัก3ตัวเน้นๆเนี่ยนะครับผมสูงมากสูงกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้อีกเพราะฉะนั้นนี่เหมือนกับเขาทำไปเพื่อช่วยเกษตรกรที่มีความตั้งใจที่จะทำให้สวนของคุณเป็น
อืม
organic เป็นอินทรีย์จริงๆแล้วแถมอาหารธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเนี่ยก็สูงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าต้นไม้ของเราเนี่ยก็จะได้สารอาหารครบ
อันนั้นนะ
นี่ไงมาหาพ่อไม่ใช่เหรอถ้ามาหาพ่อก็นี่ไง
มีหลายอย่างเลย
บอกลุงเล่ซิว่ามีอะไรบ้าง
ใช้กับผลต้นผลไม้ที่เราก็ได้ลูกใช้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดเลย
มังคุด
เรียน
ทุเรียนส้มโอ
เชอรี่
อุ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
สับปะรด
นาน
ไพแอปเปิล
pineapple อันนั้นอะไร
pineapple
ข้าวโพดคอน
ข้าวโพด corn
corn
ลิ้นจี่
ลิ้นจี
ไลคี
่
นะ
เงาะแรมอะไร
เงาะ
น้ำบตี
แรมบูแทน
ลัมบูแทน
ลำไยภาษาอังกฤษว่าไง
ลำไย longan
น้องเก่ง
longan เห็นไหมรู้หมดเลยเด็กสวนเด็กป่านะ
ลังเก เออ
ก็รู้จักหมด
เออ
ปั่น
Apple
อันนี้อะไรอะคะพ่อ
What อันนั้นเนี่ยลูกเหมือน I think it's ginger. Oh, ginger.
จิงเจอ
Yeah.
จิงเจอภาษาอังกฤษว่าไง
Ginger ภาษาไทยสิ ginger ภาษาอังกฤษก็คือ ginger ภาษาไทยก็ขิงไงลูก
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวนี้ไปละ
แล้วก็อันนี้อะไร
I think that's coffee.
Coffee
เมล็ดกาแฟเหรอ
โอ้พ่อสวดทรงนี้ชาวสวนแท้ๆเลยเนี่ย
<laughs>
เตรียมเลยเหรอถุงเนี้ย
เตรียมเลยถุงหนึ่งก็ลูกละ25 โลคราวนี้ด้านหลังเนี่ยมีวิธีการบอกใช้ได้หมดเห็นไหมนาข้าวก็ได้พืชไร่นะครับผลไม้ไม้ยืนต้นใช้ได้ถึงสนามหญ้าเอาง่ายๆไม้ดอกไม้ประดับได้หมดนะครับผมพืชผักก็จะมีอัตราส่วนอย่างถ้าเกิดเราใช้อย่างต้นประมาณเนี่ยต้นของเราถ้าต้นที่มีสภาวะปกติเนี่ยเราก็ใช้ประมาณ1กิโลต่อต้นผมหยิบประมาณ10กรัมถ้าต้นป่วยเนี่ยไปได้ถึงโลครึ่ง
เออว่ะ อืม
นี่ใส่ถุงมือนี้
โอ้โหนี่ฝ่าย costume ตามมาเลย
ทำไมให้ใส่นุครับ
ก็มันก็อันนี้ดีกว่าแล้วก็ค่อยใส่อันนู้นมันก็จะ
โอเค นี่ดูแลความรักษาความสะอาดให้กับพ่อด้วย
เห็นไหม ใช่
คุย
ได้
มา
พ่อแกะเลยเหรอส่วนแม่นั้น
นี่ชาวสวนที่หล่อที่สุดในโลก
เออ
เน่เน่เน่ เรียบร้อยนี่เลย มาดูกัน
ไหนพ่อ
นี่เม็ดสีดำสวยงาม
เฮ้ย เออ
เขามีฉายาด้วยนะ
ฉายาอะไรพ่อ
เขามีฉายาว่าปุ๋ยคาเวียร์สีดำก็คาเวียร์เป็นอาหารชั้นดีใช่ไหม
เออ
นี่ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยคาเวียร์ชั้นดีสำหรับต้นไม้ของเรามาเขาบอกเวลาใส่น้ำเนี่ยดู นี่เห็นไหมเหมือนเม็ดคาเวียร์ไหม
เออพ่อใช่เหมือนเลยอะ
เงาขึ้นมาเลย
พ่อ
ครับ
ลุงอะสงสัยหลายทีแล้ว
อ่าฮะ ว่า
เวลาเนี่ยลุงไปสวนทุเรียนอะ
อ่าฮะ
ทำไมเขาต้องก่อดินขึ้นมาเป็นแบบกออย่างเงี้ย
อ๋อเขาเรียกว่าเต้าเรียกว่าเต้าทุเรียนเนี่ย
อ้าว
เขาจะไม่ชอบน้ำที่ขังเพราะมันอาจจะทำให้โคน
เออ
ต้นเนี่ยหรือว่ารากเน่าได้เดี๋ยวนี้ยุคใหม่เขาเลยตัดสินใจว่า ควรจะยกเต้าขึ้นมาเขาคงคิดกันมาหลายตลบแล้วถ้าแบบเก่าเขาก็ลงดินธรรมดาแหละเพราะฉะนั้นพออยู่บนเต้าเนี่ยน้ำมันก็สามารถซึมได้ดีกว่าและน้ำก็ไม่ขังถ้าเกิดฝนลงอย่างเงี้ยมันก็ไหลลง
อ๋อ
ออกข้างได้
แล้วทุเรียนเนี่ยจริงๆเขาชอบดินประมาณไหนอะพ่อ
ซึมลงดินไปได้ ชอบแบบว่าร่วนซุย ใช่
ร่วนซุย
ปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยนะครับผมเขามีแร่ธาตุของภูเขาไฟในนี้ด้วย
ฮะ
แร่ธาตุภูเขาไฟเนี่ยเขา เป็นสิ่งสำคัญเลยนะเพราะว่าช่วยปรับในเรื่องของดินที่เหนียวใช่ไหมให้กลายเป็นดินที่มีความร่วนซุยแบบที่ทุเรียนเราชอบ
อ๋อ
แล้วก็ปรับในเรื่องของดินที่มีปัญหาเรื่องความเปรี้ยวหรือว่าดินเป็นกรดนี่แหละครับต้นละประมาณ1 กิโลแล้วก็เจ้าปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ยจะช่วยปลดธาตุอาหารในดินอีกทีหนึ่งด้วยแล้วในดินเองเนี่ยก็อย่าลืมมันก็มีแร่ธาตุมีอาหารอะไรของมีตัวแมลงมีตัวอะไรที่ซุกซ่อนอยู่พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นแมงที่เป็นภัยต่อตัวทุเรียนเนี่ย เจอปุ๋ยอินทรีย์ organic สูตรสยามธุรกิจไปเนี่ยไข่ฟอเลยนะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ทำให้สิ่งที่มีชีวิตต่างๆที่อยู่ในพื้นดินเนี่ยกลับกลายเป็นอาหารชั้นดีให้กับต้นไม้คือสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศ
เออ
อ่ะไปต่อครับ และอยากจะบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยฝนเริ่มตกเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคเชื้อราก็ต้องมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับเราก็ต้องคอยป้องกันเพราะฉะนั้นในปุ๋ยอินทรีย์ organic สูตรสยามธุรกิจเนี่ยเขาก็มีจุลินทรีย์หรือไทโคเดอร์มานะครับผมที่มาช่วยป้องกันเรื่องต้นเน่าโคนเน่ารากเน่าโรคเน่าคอดินเนี่ย
อ่า อ่า
ป้องกันได้หมดแถมนอกจากนั้นยังไม่พอครับพี่เล่ครับ
ยังอะไรฮะ
มีแลคโตบาซิลัสที่จะช่วยย่อยสลายพวกซากสัตว์ที่อยู่ในดินเพราะอย่าลืมซากสัตว์นี่ก็สามารถเป็นอาหาร นะครับที่อยู่ในดินได้เหมือนกัน
อืม อ่า
และดินก็จะสร้างฮิวมัสขึ้นมาโดยธรรมชาติ
โห ถุงนี้เนี่ยได้จะได้สักกี่เต้าอ่ะพ่อ
ก็กะว่าก็ถุงหนึ่ง25 โลก็น่าจะได้ประมาณ20 กว่าต้น คนสวนเนี่ยนะเวลาทำสวนเนี่ยเขาจะมีคนงานใช่ไหม
อืม เออ
อย่างเราเราก็มีคนงานเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็กลายเป็น นะครับเป็นการทำสวนการหว่านปุ๋ยที่ปลอดภัย
เออ
ให้กับทั้งตัวเราทั้งคนงานแล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมชมสวน
เออ
ใช่ไหม
ใช่แล้วปลายทางพอผลผลิตออกมาก็ปลอดภัยอีก
ก็ organic ไง
เออสองผัวเมียเนาะเออขยันทำมาหากินเนาะ
ขอบคุณครับ
เออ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 
ก็เริ่มแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไม่ได้
คือกลายเป็นว่าเนี่ยถ้ามองในมุมแบบเราทำอาหารเนี่ยอันนี้ก็อาหารเพื่อสุขภาพว่างั้น
ถูกต้อง ก็อย่างบ้านอย่างตัวเราเนี่ยก็ต้องการโปรตีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
เออ
ปุ๋ยอินทรีย์ organic สูตรสยามธุรกิจเนี่ยเขามีกรดอะมิโนด้วย
ฮะต้นไม้มันต้องการกรดอะมิโนไปเพื่ออะไรอ่ะเพราะ
เพื่อแข็งแรง
อ๋อยังไงไม่เข้าใจ
เหมือนคนเราที่ต้องกินโปรตีนใช่ไหมเพื่อสร้างกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้แถมยังช่วยสร้างฮอร์โมนและยังช่วยให้ใบไม้เนี่ยนะครับผม
เออ
สังเคราะห์แสงได้ดีด้วย
อ่า
อือฮึ
ก็เหมือนกับที่พ่อมีแม่ใช่ไหมพ่อมีแม่ก็คือเป็นสารอาหารที่สำคัญ
อืม
ไป
ที่สุดในชีวิตของพ่อต้นไม้ก็เช่นกัน
แม่จะเข้าฉากมาเพื่อแบบจบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แม่ไปต้นไหนเนี่ย โอเค
โอ้โห
เหงื่อเป็นเม็ดเลยก็สนุกดีเนี่ยแหละเวลาที่กลับมาอยู่สวนก็จะลุกขึ้นมาดูแลสวนอีกวันหนึ่งกับคริตอินสวนวันนี้บอกเลยว่าดีใจมากที่เราได้มาเจอตัวจริงที่เหมาะกับสวนของเรากับการที่ใช้เขาเป็น
เออ เออ
organic กับปุ๋ยอินทรีย์ organic สยามธุรกิจซึ่งเป็นสูตรคืนความสมบูรณ์ให้กับดินและสร้างความสมดุลของระบบนิเวศที่ดีไปกว่านั้นคือเขารักษาต้นทุเรียนหรือว่าต้นไม้ที่ป่วยได้ด้วยอันนี้ลองใช้แล้วพอ confirm ครับ
เข้าใจแล้วแม่เออพอแบบทำสวนมาทั้งวันเหนื่อยๆแล้วก็มานั่งพักชมวิว
ใช่
ทำสวนนี่มันร้อนนะ
ร้อน
อืม
ร้อนด้วยฝนด้วยนี่ก็คือฝนต้องรอฝนหยุดฝนหยุดเสร็จปั๊บเราก็มาหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็มานั่งพักมองวิวของเราให้หายเหนื่อย
อืม อืม ใช่ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราได้กลับมาอัปเดต นะครับเรื่องราวของทุเรียน organic ของเราที่สวนชนาบ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
เย
เพราะเหมือนเหนื่อยอ่ะ
้ เหนื่อย
เหนื่อยดิ
ร้อน
<laughs>
ร้อนด้วย